สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Command นะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาดูเรื่อง Location Detection กัน หรือการตรวจสอบว่ามีคนหรือสัตว์หรือ monster อยู่ในบริเวณที่เราต้องการหรือเปล่า ก็เป็นตอนสั้นๆนะครับ ไม่ยาวมากแต่ว่ามีประโยชน์ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ก็จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย ก็เรามาดู basic ของ location detection กัน หรือว่าการตรวจสอบคน ตรวจสอบคนก่อนละกัน ก็วิธีการตรวจสอบว่ามีคนอยู่ในบริเวณที่เราต้องการหรือเปล่า เราจะใช้คำสั่งที่ชื่อว่า test for ซึ่ง test for เราเราก็เราก็จะพิมพ์ต่อว่า test for at a วงเล็บวงเล็บแบบนี้นะครับ วงเล็บแบบเหลี่ยมอะแล้วก็ r เท่ากับสาม เวลาเราพิมพ์อย่างนี้ ก็จะมีมันก็จะเป็นการเช็คว่ามีคนที่อยู่ในบริเวณรอบๆ command block อันนี้ในระยะ สาม บล็อกหรือเปล่า อ่า เสร็จแล้วเราก็จะเอา comparator วางข้างๆนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น repeat always active เสร็จปุ๊บมันก็จะเริ่มทำงานใช่ไหมครับ มันก็จะทำงาน แล้วก็จะสังเกตว่าสัญญาณ redstone ก็ถูกปล่อยออกมา อ่า เมื่อถูกปล่อยออกมาก็แสดงว่ามันค้นพบคนที่อยู่ในบริเวณ สาม บล็อก ในระยะของ command block นี้ ถูกต้องไหมครับ เพราะผมก็อยู่ในระยะ สาม บล็อกเหมือนกัน อ่า ก็แสดงว่าถูก มันก็ทำงานถูกดี แล้วเราก็ถ้าเราค่อยๆเดินออกจาก command block เนี้ย ออกนอกระยะ สาม บล็อกเมื่อไหร่ปุ๊บ ไฟก็จะเริ่มดับนะครับ ตอนนี้อยู่ หนึ่ง บล็อกใช่ไหม จาก ศูนย์ ก็มาเป็น หนึ่ง สอง สาม พอถึงระยะ สาม บล็อก พอเลยครึ่ง ครึ่งบล็อกตรงนี้ออกมาปุ๊บ ไฟก็จะดับทันที อันนี้ก็คือระยะ สาม บล็อกนั่นเอง เราสามารถเปลี่ยนได้ อยากให้ระยะ ห้า บล็อกก็เปลี่ยนจาก สาม เป็น ห้า มันก็จะไฟก็จะขึ้นมาใหม่ แล้วก็ออกไประยะ ห้า บล็อก ไฟก็จะดับ อ่า ไฟก็จะดับ ขยับเข้ามาหน่อย อ่า ไฟติด ขยับออก ไฟดับ อันนี้ก็คือ ห้า บล็อก อย่างนี้นะครับ โอเค ทีนี้ถ้าเราจะมาดูเรื่อง เรามาดูเรื่องนี้อย่างละเอียดละเอียดเนี่ย บางทีการที่เราทดสอบในพื้นที่ว่างเปล่าอย่างนี้อาจจะทำให้บางเรื่องเล็กๆน้อยๆเราอาจจะเข้าเข้าใจยากๆหน่อย ดังนั้นผมก็ได้ทำเตรียม เตรียมพื้นที่ตรงนี้ไว้แล้วเพื่อทดสอบ อ่า เพื่อทดสอบให้ดูนั่นเอง พื้นที่นี้มีอะไรบ้างครับ ก็คือมีตรงกลางครับเป็น command block นะครับ ทำเหมือนเมื่อกี้เลย มี command block ตรงกลาง แล้วมี comparator อยู่รอบๆนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็รอบๆเนี่ย ถัดออกมา ห้า บล็อกก็จะมี มี mark ไว้ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ จนถึง ห้าสิบ แล้วนะครับ ก็อันนี้ก็คือเป็น mark ไว้ทั้ง สี่ ทิศเลย รวมทั้งทิศ ทิศขึ้นด้วย เห็นไหมครับ ทิศขึ้นก็จะเห็นว่าผมทำด้วย ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ทำเหมือนกันหมดเลย อันนี้ก็คือเป็นพื้นที่ที่ผม พื้น อ่า เขาเรียกอะไร เป็นพื้นที่ที่ผมจะเอาไว้ทดสอบให้ดู ทีนี้ไอ้ command block ตรงกลางเนี่ยก็ผมก็ตั้งไว้ที่ตำแหน่ง ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ก็คือ ศูนย์ หกสี่ ศูนย์ เห็นไหมครับ ศูนย์ หกสี่ ศูนย์ ซึ่ง command block เนี่ยก็เอางี้ดีกว่า ถ้าผมมาที่ตำแหน่ง ศูนย์ ลบ ห้า ก็หมายความว่าอยู่ห่างจาก command block นู้น ห้า บล็อก โอเคนะครับ ก็ถือว่าเข้าใจง่ายดี แบบนี้ครับ ทีนี้ผมก็จะเอาที่ผมทำเมื่อกี้เนี่ยมาใส่ตรงนี้ก็คือผมจะทำ test for at a r เท่ากับ สิบ แล้วกัน ทีนี้เอา สิบ แล้วกัน เพราะว่าเรามีพื้นที่ที่ใหญ่ขึ้น ก็เอา สิบ ก็แล้วกัน พอ สิบ ปุ๊บ ตอนนี้เราอยู่ในระยะ สิบ บล็อก หรือว่าในระยะถึงขอบสีแดงนี้ อ่า ระยะถึงขอบสีแดงนี้ ถ้าเราออกจากนอกขอบสีแดงนี้ปุ๊บ ไฟก็จะดับ เห็นไหมครับ ไฟดับ ทีนี้การที่มันวัดระยะ สิบ บล็อกเนี่ย มัน สิบ บล็อกแบบไหน สิบ บล็อกในเป็นแบบรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือเปล่า หรือ สี่ บล็อกเป็นรูปวงกลม ผมก็บอกตรงนี้เลยนะครับว่าเป็นวงกลมครับ <laughs> ไม่พูดมากครับ เป็นวงกลมนะครับ รู้ได้ไงว่าเป็นวงกลม ก็เพราะว่า อันนี้ผมได้ mark สีแดงตรงนี้เพิ่มอีก แปด จุดนะครับ ก็คือเป็น เป็น คือถ้าเราเรียนคณิตศาสตร์สูงๆขึ้นมาเนี่ย เราก็จะเรียนเรื่องสามเหลี่ยมอะไรเงี้ย แล้วเราก็จะรู้ว่าถ้าเราวัดจากตรงเนี้ยไปถึงตำแหน่งนี้จะเป็น สิบ บล็อกพอดี เราจะนับอย่างนี้ไม่ได้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อย่างนั้นไม่ได้ เพราะว่า เพราะว่ามันระยะมันไม่เท่ากันไง เพราะว่าเห็นไหมครับ ถ้า ถ้าเราดูสี่เหลี่ยมเนี้ยก็มันไม่เท่ากัน ดังนั้น ถ้าเรา mark สีแดงเนี้ย เรา แล้วเราคำนวณคณิตศาสตร์ ซึ่งผมก็ขี้เกียจคำนวณให้ดูครับ ก็ตามนั้น ก็จะเห็นว่าถ้าผมออกนอกเขตสีแดงปุ๊บ ไฟดับทันที อ่า ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในระยะ สิบ บล็อกจากแนวแกนนี้ แล้วก็ สิบ บล็อกในแนวแกนนี้ แต่ถ้าเราอยู่ห่างจาก command block เป็นระยะ สิบ บล็อก มันก็ไม่ติดอยู่ดี ดังนั้นก็เป็นการบอกให้เลยว่า ถ้าเราวาดวงกลมเนี่ย รัศมีอย่างนั้นนะ อ่า ก็แบบนั้นแหละ ถ้าเราออกนอกเขตนี้ก็ถือว่าไม่ติดแล้วเช่นกัน ทีนี้แนวสูง อ่า แนวความสูง เป็น สิบ บล็อกเช่นกัน เห็นไหมครับ ผมก็เลย mark ห้า แล้วก็ สิบ ขึ้นมาแล้ว ดังนั้นถ้าผมไปยืนที่ตรงตำแหน่ง สิบ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าไฟติด เห็นไหมครับ ถ้าผมกระโดดปุ๊บ ก็จะเห็นว่าไฟก็ดับ นั่นก็แสดงว่าไอในระยะในแนวตั้งก็เป็นเรื่องเดียว ก็สามารถเช็คโดยใช้วงกลมได้เหมือนกัน แล้วไอเนี้ย อันนี้ผมก็ทำจุดขอบสีแดงใช่ไหม เป็นบนพื้น แล้วบนอากาศผมก็ทำจุดสีแดงให้ดูด้วย ก็จะเห็นว่าถ้าผมยืนตรงนี้ อ่า ไฟติด พอผมกระโดดปุ๊บ ไฟดับเลย เห็นไหมครับ ก็แสดงว่า การที่มันวัดว่ามันเป็น วงกลม มันก็ไม่ใช่แค่วงกลมแบบนี้ครับ กลมๆธรรมดา มันเป็นทรงกลมเลยก็คือเป็นสามมิติ ทั้งซ้ายขวาหน้าหลังแล้วก็บนล่างครับ ทั้งหก หกทิศหมดเลย ก็จะวัดเป็นวงกลมทั้งหมด โอเค ทีนี้ บางทีเนี่ย สมมติ เราต้องการให้คนมาอยู่ในตำแหน่ง ศูนย์ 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 เอาเป็นว่า ศูนย์ ศูนย์ ตรงนี้กัน ตรงนี้แหละ เราอยากให้คนมาอยู่ตำแหน่ง ศูนย์ ศูนย์ แต่ คือ คือเราต้องการให้คนมาอยู่ตำแหน่งนี้ เป๊ะๆ ศูนย์ ศูนย์ แต่ command block เนี่ย ถ้าเราจะลดระยะ command block ออกมา เราก็ต้องลดระยะ command block ใช่ไหม อาจจะเหลือแค่หนึ่ง พอเราลดระยะ command block เหลือแค่หนึ่งปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการที่เราจะ detect หนึ่งบล็อกได้เนี่ย คน คนจะต้องเห็น command block ใช่ไหม เพราะว่า R เท่ากับหนึ่งคือระยะออกจาก command block มาหนึ่งบล็อก ซึ่งบางทีคนสร้าง map เขาไม่อยากให้คนเล่นเห็นหน้าตาของ command block ว่า command block มีลักษณะยังไงเรียงเรียงเรียงเพราะมันไม่สวย ดังนั้น มันก็เลยมีวิธีอีกวิธีหนึ่งที่เราจะสามารถเช็ค เอา command block ออกไปไกลๆเลย แล้วก็ detect ว่ามีคนอยู่ณตำแหน่ง ศูนย์ ศูนย์ หรือเปล่า นั่นเอง วิธีการเช็คทำไงครับ เราต้องการเช็คว่าให้คนอยู่ในตำแหน่งนี้ใช่ไหม เราก็เอา command block เนี่ยหนีไปที่อื่นก่อน อ่าหนีไว้ที่อื่น ตรงนี้ก็ได้ แล้วเราก็เปลี่ยนโหมดเป็น repeat always active แล้วก็มี comparator พร้อมกับ piston แล้วเราต้องการเช็คว่าณตำแหน่งนี้ ศูนย์ หกสิบสี่ ศูนย์ ผมไปยืนก็จะเห็นว่าเป็นบล็อก ศูนย์ หกสิบสี่ ศูนย์ ต้องการเช็คว่า มีคน อยู่ใน อยู่ ในระยะหนึ่งบล็อกณตำแหน่งนู้นหรือเปล่า ถ้าผมเขียนแค่นี้ ถ้าผมเขียนแค่นี้ก็จะเป็นหนึ่งบล็อกเทียบกับ command block อันนี้ แต่ถ้าผมต้องการเช็คณตำแหน่ง ศูนย์ หกสิบสี่ ศูนย์ ผมต้องเพิ่มข้อมูลเข้าไปในนี้ นั่นก็คือ x เท่ากับศูนย์ y เท่ากับหกสิบสี่ แล้วก็ z เท่ากับศูนย์ เราก็จะต้องใช้ข้อมูลสี่อย่างก็คือ x y z แล้วก็ r เพื่อเป็นการกำหนดว่า ระยะกี่บล็อกออกจากตำแหน่ง x y z นี้ ทีนี้เมื่อเราทำเสร็จปุ๊บ แล้วเราไปยืนอยู่ตรงนี้ ก็จะเห็นว่า command block ก็ทำงานเรียบร้อยแล้ว เราไม่จำเป็นต้อง ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ก็ได้ ถ้าเราอยากจะเป็นเช็ค detect ที่ตำแหน่งอื่น เราก็สามารถเปลี่ยนได้เช่นกัน อย่างเช่น ตรงนี้เป็น ศูนย์ หกสิบสาม ลบสิบ เอ้ย ศูนย์ หก สี่ ลบสิบ นะครับ อ่า แล้วผมก็มายืน ก็จะเห็นว่า command block ก็สามารถทำงานได้เช่นกัน โอเค ทีนี้ ก็ยังไม่จบครับ เราที่เราผ่านมาเราทดสอบคนใช่ไหม ถ้าเราอยากทดสอบสัตว์บ้างล่ะ ว่ามีสัตว์อยู่ในบริเวณที่เราต้องการหรือเปล่า ผมก็ขออนุญาตทำอย่างนี้แล้วกัน เอา command block ไว้ตรงนี้ อ่า แล้วก็ผมจะเช็คว่ามีหมูอยู่ตรงกลางเปล่า <laughs> มีหมูอยู่ตรงกลางเปล่า เราก็จะวิธีการเช็คปกติเมื่อก่อนเราก็จะเช็คว่า test for at a r x เท่ากับศูนย์ y เท่ากับหกสิบสี่ แล้วก็ z เท่ากับศูนย์ โดยที่ r เท่ากับหนึ่ง อันนี้คือเช็คคน ทีนี้ถ้าเราต้องการเช็คหมูล่ะ เช็คหมูเราจะไม่ใช้ at a ละ เราใช้ at e แทน แล้วเราก็ใส่ข้อมูลเข้าไปเพิ่มว่า type เท่ากับ pig ถ้าเรา type เข้ากับ pig ปุ๊บ แล้วเอา pig มาวาง เราก็จะได้ว่ามันก็จะทำงาน ถ้าเราดันหมูออกจากตำแหน่งนี้ก็หมูก็อ่า piston ก็จะอันเนี้ย command block ก็จะไม่ปล่อยสัญญาณออกมาแล้ว นั่นเองก็คือเราจะเช็คหมูก็ได้ เราอยากเช็คซอมบี้เราก็แก้คำว่าซอมบี้เราอยากแก้เป็นอะไร เราอยากเช็คอะไรเราก็แปลเป็นคำนั้นนะครับ ตามนี้ครับ ก็คงมีแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ location detection หรือว่าการตรวจสอบบุคคลหรือสัตว์หรือ monster หรือ entity อะไรก็ตามที่อยู่ในบริเวณที่กำหนดนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบวิดีโอของผมก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมมากๆนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ